พิธีการท่านอาจารย์ถนอมศักดาศรีนะคะท่านศึกษานิเทศชำนาญเตรียมมาสำหรับน้องๆโดยเฉพาะเลย วันนี้ต้องเรียกพี่ถนอม
77 จังหวัด มั่นใจไหมคะ
นะครับจับไว้ก่อนนะครับจับไว้ก่อนนะครับ คำถามง่ายๆของเรานะครับ
ให้มันเต้นจังเลย
ตอนนี้นะครับ 28ถูกต้องครับเชิญนะครับ
ของแม่ของแม่ของแม่
ครับขวัญจังหวัดงาช้างดำอยู่ที่ไหนครับ มาเลยครับ
เจ้าของตีเอาน้องมารับรางวัลนะเจ้าเข้าแถวน้อยมัน เดี๋ยวของรางวัลมันจะได้แบบมาทั่วถึงนะเจ้า วันนี้เราให้โอกาสน้องๆทุกคนละอ่อนทุกคน ที่มานี่วันนี้เป็นวันของเปิ่นนะเจ้าเป็นวัน
เดี๋ยวก็ลง